สวัสดีครับ ตอนนี้พวกเราอยู่ที่ศาลากลางจังหวัดพิษณุโลก ที่ศาลากลางนะครับ มีพิพิธภัณฑ์เรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่ได้รวบรวมไว้ในห้องจัดแสดงที่เป็นเอกลักษณ์ของเมืองพิษณุโลก ในส่วนแรกเมื่อเราขึ้นไปที่ชั้น 3 ก็จะเจอกับพิพิธภัณฑ์พระบารมีปกเกล้า ด้านในสิ่งแรกที่เราจะเจอคือสิ่งของเครื่องใช้ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขณะเสด็จพระราชดำเนินเมืองพิษณุโลก ด้านขวามือจะเป็นห้องบรรพกษัตริย์ไทย ตำนานเรื่องราวของวีรบุรุษไทยที่สร้างเรื่องราวสำคัญต่างๆ เหตุการณ์สำคัญมากมายทางประวัติศาสตร์ และจัดแสดงขึ้นในห้องแห่งนี้ มากันต่อที่ห้องซ้ายมือจะเป็นห้องใต้ร่มพระบารมีจักรีวงศ์ น้อมรำลึกและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์ไทยแห่งจักรีวงศ์ตั้งแต่ยุคสมัยต่างๆ พวกเราขอเชิญเพื่อนๆที่สนใจในประวัติศาสตร์ มาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ด้วยนะครับ